อ่ะทำกลีบกันนะคะ อันนี้คือกลีบคุ้นเคยค่ะ กุหลาบทิพย์ ตัดแฉกตรงตรงแหว่งของหัวใจเขานะ เนี่ย ตัดเขาก่อน หลังจากนั้นกรรไกรฟันหยัก ตัด ทำทั้งหมดสามชิ้นนะ ทำทั้งหมดสามชิ้น สามชิ้น อืม แล้วก็เข้าโค้งเขา เข้าโค้งเขาให้สวยๆ อืม เห็นไหม สามกลีบ นี้ คราวนี้จะตัดเอาข้างใน ก็คือสองกลีบ สองกลีบก็เท่ากับสี่กลีบนะ นี่ เดิมทีเป็นสองนี้ อย่างนี้ ตัดตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นสามก็คือหนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ เดิมที ตัวนี้ตัวสอง ไม้ ต้องการที่จะปิดตรงนี้ค่ะ ต้องการปิดไม้เขาค่ะ ตัวนี้ ต่อไปก็คือตัวนี้ ตัวที่ตัดออกเมื่อกี้ ไม่งงเนาะ อย่างกลีบเต็มเขามันจะห้าใช่ไหม แล้วก็ตัดเอาสอง ตัดส่วนเนี้ย สอง แล้วก็สาม ตัวนี้คือตัวที่สาม อันนี้คือที่สามอย่างเงี้ย ข้างบน โอบขึ้น นี่ ตัวนี้ ต่อไปก็คือกลีบตัวนี้ที่เราทำไว้ ทากาว สองอันที่เหลือ เสียบเข้าไปเลยค่ะ ค่อยๆโอบเขานะ ใครจะทำหนากว่านี้ก็ตัดกลีบเพิ่มเข้าไปนะ แต่คืนนี้ทำแค่นี้ค่ะ ใช้แค่สามกลีบนะ หลังจากนั้นก็รอแห้ง อันนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็น คาร์เนชั่นค่ะ ดอกคาร์เนชั่นนะคะ หรือจะ ทำแทนเป็นดาวเรืองได้ค่ะ นี่ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ